อ๋อพี่น้องครับ พี่น้องพี่น้องครับผมพี่น้องโอ้ยเห็ดผึ่งเขาดงครับหนึ่งดอกสองดอก สามดอกพี่น้อง สี่ดอกครับ เห็ดผึ่งเขาดงครับ ห้าดอกครับผม หกดอกครับผมพูดนะครับ เจ็ดดอกครับผมพี่น้อง ปื๊ด บ่ทันได้หาอีกครับผมเอาเฉพาะตรงที่เห็นนะครับผมเจ็ดดอกครับ เห็ดผึ่งซาดดอกงามๆครับพี่น้องครับ ที่สองครับผมพี่น้อง วันนี้ดอกที่สองมื้อนี้เป็นมื้อโชคดีของพี่น้องอีกหลายคนเลยเด้อครับผมเบิ่งนะครับผมพี่น้อง มื้อนี้ หลานไส้ก็มาครับมื้อนี้ว่าให้มาทำเนี่ยมัน <laughs> ให้มาทำเนี่ยมันว่า เพิ่นมาแต่ทหารครับ หลานไส้นะครับน้องแต้ม ครับผมสวัสดีครับขอบ้าบอยขอขอกล่าวสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี บ้าบอยเดนดินที่อีสานครับและกับพี่ฮอดินที่อีสานครับน้องเมฆน้องไอเจนที่อีสานพอลอครับเมื่อนี้บ้าบอยนะครับ มาเลาะเบิงเห็ดอีกมือหนึ่งนะครับผมพี่น้องเป็นมือที่สามนะครับผมของเสาร์วันที่สิบหกนะครับ มื้อนี้กะมาลุ้นน้ำกันครับผมพี่น้องลุ้นซอยบ้าบอยนี่เด้อครับผมฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจนะครับให้กำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ้าบอยเดนดินที่อีสานครับแล้วก็พี่ฮอดินที่อีสานน้องเมฆน้องไอเจนที่อีสานพอเลาะน้ำเด้อครับเดี๋ยวมาลุ้นเบิ้งน้ำกันครับผมมื้อนี้สีโศกสีมันบ่ครับขอให้พี่น้องโชคดีเด้อครับผมมื้อนี้วันที่สิบหกครับเป็นมื้อโชคดีของพี่ของน้อง จังใดกะขอให้ร่ำร่ำรวยๆครับเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันสวัสดีครับ ดอกแรกแหกมันครับพี่น้อง เห็ดเพิงซาดดอกงามๆครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับ บ่บ่อยเห็นสี่ดอกครับอยู่นี่ครับมาเบิ่งน้ำกันครับ นี่ดอก ดอกที่สองครับผมพี่น้อง วันนี้ดอกที่สองมื้อนี้เป็นมื้อโชคดีของพี่น้องอีกหลายคนเลยเด้อครับผม วันที่สิบหกนะครับ คุณครับอีกสองดอกนึงงามๆพี่น้องผม อุ้ย มื้อนี้ หลานไส้ก็มาครับมื้อนี้ว่าให้มาทำเนี่ยมัน <laughs> ให้มาทำเนี่ยมันว่า เพิ่นมาแต่ทหารครับ หลานไส้นะครับน้องแต้ม ดอกหนึ่งสวยๆจ้า เก็บเลยครับ โอ้งามๆครับผม ใส่ โอ้พี่น้องเห็ดนั่งเลยดอกงามๆเลยครับขาบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง หมดครับ มื้อนี้ให้น้องแต้มว่าน้องแต้ม จากมานำครับ บ่าวแต้มครับ
ครับ
เปิดมาแต่ทหารพักสิบมือว่าสันครับ
แต้มโคกดอนบกครับ
<laughs> พี่น้องครับมื้อนี้เสาร์วันที่สิบหก พี่น้องเอ้ย รถ บ่าวบอยว่าแม่นยี่สิบสามสิบคันครับ มื้อนี้รถหลายแห้งอีหลีครับมื้อนี้ เต็มดงเลยครับ บ่บ่อยมาหอดพี่น้องเพิ่นลังออกไปก็มีครับอู้ สุดยอดสุดยอด ต่างคนต่างหากินครับผมพี่น้อง มันไผ่มันมัน <laughs> นะครับ ดอกงามๆครับผม โอ้ บ่าวบอยมันเห็ดผึ่งไข่แล้วครับ ดอกแรกเห็ดผึ่งไข่ดอกแรกบ่าวบอยครับ โอ้พี่น้อง <laughs> ขาเพิ่นดักเหี่ยนเลยนะครับ พี่น้องครับบ่าวบอยพอเห็ดผึ่งไข่อีกดอกนึงตุปูติปีพี่น้องผม โอ้สวยๆเลยจ้า เบิ่งเลยครับผมพี่น้อง หนึ่งดอกสวยๆครับเห็ดผึ่งไข่โอ้ยพี่น้อง มื้อเช้านี้แกงแซ่บแซ่บครับผมพี่น้องครับ มื้อเช้ามื้อเช้านี่ว่าซะ มื้อคืนนี่ครับผมพี่น้องนะครับ อันนี้เห็ดผึ้งหวานครับพี่น้องนี่ เกิดอยู่ท้องต่อใหม่ครับ ผึ้งหวานครับ เห็ดไข่ครับ พี่น้องไข่น้อยดอกนึงครับ ไข่ครับผมพี่น้อง อู้ดอกน้อยเพิ่นก็ยังยังอยู่ครับ พี่น้องดอกน้อยครับ นี่ ครับดอกไม้เป็นครับ เบิ่งอีกครับเห็นทำฟ้านพี่น้อง <laughs> เห็ดทำฟ้านครับเอาไปจีครับไปจี ครับผม จีใส่เกลือครับผมพี่น้องครับแซ่บๆ เพิ่งไข่อีกดอกนึงครับ ครับผม โอ้ยพี่น้องครับ เพิ่งน้ำอ้อยครับงามๆครับผมนี่ เห็ดผึ่งแขกพี่น้อง เห็ดผึ่งแขกครับแซ่บๆครับ ดอกนึงครับเห็นแรงแรงงามๆพี่น้อง ว้าว สาดงามๆครับ ครับผม เห็ดผึ่งไข่ดอกงามๆครับอุ้ยพี่น้อง นะครับ ดอกสวยๆเลยครับ ครับผม ผึ่งสาดดอกงามๆครับผม ครับ แขกครับ โอ้ยพี่น้อง พี่น้องบ้าบอเห็นเห็ดอินตาลเดียครับ ขาสีสวยเลยครับผม ยังไงห้อย ดึงดึดดึงดึดพี่น้อง พี่ห้อยดินพี่ห้อยดินคือแซวครับแกแสดงว่าพอเห็ดลายบ่ เห็ดแขกครับ เห็ดไก่ครับ สวยๆครับดอกสวยๆจ้า ตุ่มๆครับ ครับผม เพิ่งแขกครับ พี่หัวดินเต็มตา พี่หัวดินเต็มตาเลยพี่น้อง
ถึงตาแล้วครับ
บ่าวโจก็เต็มตา บ่าวบอยก็เต็มตาคือกันครับ ก็สิเต็มมันมีแต่ดอกบานพี่น้อง
เราเก็บอย่างเดียวกินได้ก็เก็บอันนี้มันแซ่บครับบานแล้วก็แซ่บ
ดอกบานได้เพิ่นแขนครับผมพี่น้องเวลาเขาเฮ็ดกินนะครับ
แกนโก้โก้
จะแม่น จะแม่นคือเห็นเห็ดปวกครับอันนี้ก็ได้ คือเห็ดปวกพะโล เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องครับ ที่โศกสีมานบ่มสิมีเห็ดให้เก็บให้ อันนี้บ่ครับมื้อนี้ครับคนหลายแห้งครับผมมื้อนี้ครับ แต่ว่าบ่บอยกับทีมงานพี่โจครับ บ่แต้มครับก็ได้เต็มตาฟุลตาแล้วล่ะครับผม ไปเบิ่งน้ำกันครับ เห็ดผึ่งตองครับเห็ดผึ่งตองอุ้ยขาใหญ่ๆงามๆเลยครับ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ดอกหนึง
โอ้เห็ดผึ่งเขาดงครับ สวยๆเลยครับผม พี่น้อง
โม่นะก่อน
เห็ดผึ้งเขาดงครับ ผึ้งเขาดงครับ น้องงามๆครับ ขาวเลยครับแต้มอันอันนี้ใส่อันนี้ใส่เนี่ย
ดอกนี้
ใส่
เอาแบบงามนี่
เห็ดผึ้งอันอันนี้
ตรงนี้เลย
สองดอกครับผมพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่งกันดีครับ ครับเห็ดผึ้งเขาดงพี่น้องพี่น้อง
โอ้ยดอกงาม
ดำคือมือเลยครับ ขายาวๆครับผมพี่น้องนะครับ สวยๆเลยครับ พี่น้องดอกหนึ่งครับ เห็ดผึ้งข้าวดงครับเบิ่งความสดของเพิ่นครับพี่น้อง นะครับหนึ่งดอกสวยๆครับ พี่น้อง เห็ดผึ้งข้าวจ้า ดอกงามๆครับ พี่น้อง โชคสองสันครับผมพี่น้องครับ <laughs> เดี๋ยวดีพี่น้อง สันที่หนึ่งสันที่สองเออ ขนมปังบ่พี่น้อง เออเออเออ เห็ดผึ้งซาดจ้า หักเอาเลยครับ เหลืองๆครับผมพี่น้อง ว้าวดอกนี้สวยๆเลยครับ ปาดเลยจ้า ครับผม ครับผมพี่น้องดอกหนึ่งครับ เมื่อวานนี้ฝนตกย่ำมือแรงพี่น้อง บ่บ่อยนึกว่ามันจะได้ดำให้ดำหน้าครับเฮ้ยคืบมากสันพี่น้อง เรียนจากปัดปันหนึ่งพี่น้องเลย จากเห็ดผึ้งซาดเห็ดผึ้งซาดครับผมพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องเห็ดผึ้งซาดครับดอกงามครับผม
ดอกที่สวยเถอะนะ
สามดอกงามครับ
เก็บเก็บบ้าบอยเก็บเก็บ
กินเลยจ้า ครับผม
ดอกงามเลยครับ
ครับ สามดอกเลยจ้า เออแมนเบิ้งเบิ้งพี่น้องผม พออีกแล้วครับดอกงามๆครับ ครับพี่น้อง อู้ดอกนี้
เอ๊ะเพิ่งเลี้ยงปล่อยปล่อย
งามๆเลยครับ เอาพี่น้องครับ พี่น้องพี่น้องครับผมพี่น้องโอ้ยเห็ดผึ่งเขาดงครับหนึ่งดอกสองดอก สามดอกพี่น้อง สี่ดอกครับ เห็ดผึ่งเขาดงครับ ห้าดอกครับผม หกดอกครับผมพูดนะครับ เจ็ดดอกครับผมพี่น้อง ปืด บ่ทันได้หาอีกครับผมเอาเฉพาะตรงที่เห็นนะครับผมเจ็ดดอกครับ ป้าพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บกันครับเห็ดผึ่งเขาดงพี่น้องบ้างเนี่ย นะครับ ดอกที่สองจ้า โอ้ยงามๆเลยครับ ดอกที่สามจ้าโอ้ยขาเพิ่นพี่น้อง แข็งแข็งแข็งได้ครับนี่ครับ ดอกที่สี่ครับ ขอบคุณนะครับ แม่นไอ้ ดอกที่ห้าจ้า ขอบคุณนะครับ เห็ดเพิ่งเขาดงพี่น้อง ดอกที่ห้าครับ ดอกที่หกครับ โอ้ยโอ้ยพี่น้อง ดอกที่หกครับเห็ดเพิ่งเขาดงครับ ดอกที่เจ็ดดอกที่แปดจ้า ครับ น้อง ดอกที่เก้าครับผม อุ้ย ขายังงามเลยครับดอกที่เก้าครับ ดอกที่สิบครับ ปาดเลยครับ นะครับ โอ้พี่น้องดอกงามๆเลยครับ จุ่มหนึ่งหมูหนึ่งเลยครับผม ครับ
ใช่มีอีกอยู่บ่
น้ำทางน้ำไอแต้ม ดอกที่สิบสองพี่น้องมึงเนี่ยบู๊พี่เขาดีนมึงเนี่ย
โอ้มันดอกงามแท้
ปาด
เก็บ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 
แข็งแข็งงามๆครับคุณนะครับเห็ดผึ่งเขาดงครับ โอ้พี่น้อง มาพอเห็ด ของแสบอีกแล้วครับ สองดอกมาเลยครับผม เอ้ยพี่น้องสมบูรณ์สมบูรณ์ครับ ดอกบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง ครับมึงเนี่ย ส่งขอกำครับผมพี่น้อง ข้าวกำจ้า อุ้ยพี่น้องมึงเนี่ย เห็ดผึ่งเขากำจ้าพี่น้องครับ ดอกสวยๆเลยครับ โอ้พี่น้องมึงดอกนี้ครับ แซ่บครับ บ่าวบอยสำหรับบ่าวบอยครับว่าแซ่บก็เห็ดผึ่งท่ามครับ แบบนี้ครับ มึงดอกนี้ครับผมพี่น้องครับ มึงครับผมพี่น้องครับ มึงนะพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ เห็ดชนิดนี้เพิ่นเพิ่นสิบ่มีกิน กินคือจังเห็ดผึ่งท่ามเด้อครับผมพี่น้อง ครับ เก็บเลยจ้า สามดอกเลยครับ นะครับ โอ้พี่น้อง เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับผม เพิ่งขอกำ
ร้ายมันเขา
โอ้พี่น้องผม นะครับ สองดอกนี้ครับงามๆพี่น้อง ยังแข็งๆเลยครับนะครับ เพิ่นเป็นสีนี่ของเพิ่นเด้อครับผมพี่น้อง ครับดอกนึงครับ นี่ สวยๆเลยครับผม โอ้ยเห็ดขอกำงามๆครับผม ปาดเลยจ้า มาแน่พี่น้อง พอกันตอนบาน <laughs> งามๆครับ แข็งๆเลยจ้า ฮะ เบาเบาแต้มเห็ดเดี๋ยวครับ เนาะ สี เห็ดยังอ่ะโอ้เห็ดผงสาดดอกบักไงพี่น้อง
ได้มัน
ใส่ไอ้เบ้าแต้มเอากระตามาให้พี่น้องเบิ่งหน่อยนี่ มึงครับผมพี่น้องครับ เต็มตาเลยครับมือนี้ครับดอกเห็ดเพิงเขาครับผม เห็ดเพิงเขาเห็ดเพิงสาดครับงามๆครับ คุณดอกหนึงครับผม เห็ดเพอเวอร์อยู่พี่น้อง
ได้มันมี
จักข้างในมีอยู่บ่จัก เอ้ย ขอปาดเลยจ้า ครับ เพิ่งขอดงดอกนึงครับผมพี่น้องครับ ดอกงามๆเลยครับ โอ้ดอกนี้ครับ ครับบอไปทั้งพุ่นไปทั้งเจ้าพุ่นตัว เบิ่งนี้พี่น้องดอกนี้งามๆเลยครับแข็งมันตันเลยครับผม ทำเจ้าได้ กรอบแป้งครับผมพี่น้องครับงามๆครับ แต้มแต้มเก็บในสองดอก
แข็งเลย
แข็ง แข็งแข็งแข็งเลยจ้า พี่น้อง
ขอคนละดอกกับบาบอยครับ
<laughs> พี่น้อง
ดอกสวยๆเลยครับ
เห็นผงสาดดอกงามๆพูนนะครับว่ามันคันยุ่งครับผม
โอ้แสดงว่าดงนี่มองมันออก
โอ้พี่น้อง โอ้พี่น้องครับ
มีทั้งหมดสาม
ขอหักเลยนะจ๊ะ นะครับ
ที่ดอกนึงนี่คุณไฟฟ้าคุณ
ฮะ
นี่มันงามนึงนี่
เออเออ โอ้พี่น้อง
สาดครับ
โอ้ยดอกนี้พี่น้องแต่ว่าดอก ดอกเปื่อยๆเราบ่เอาดอกนี้ครับ ดอกบางไงหนึ่งตัว นะครับพี่น้อง ดอกงามเลยครับอวบๆเลยครับ
เฮ็ดหนึ่งต้นนี้
เห็ดเห็ดไข่เห็ดไข่
ใช่ได้หนึ่ง
เห็ดไข่ เห็ดไข่ยังคือหมอกอยู่นี่พี่น้อง
แมนบ่ล่ะ
แม่นเห็ดไข่ เออเห็ดไข่
ไข่ ไข่ขาว
เห็ดไข่ขาวบู๊ยพุ่นน่ะ
ดมมากันนะ หอม
หอมเห็ดไข่ขาว เด็ดเต็มตาหมดทุกคนครับผมพี่น้อง นี่สิออกเมื่อแล้วครับ จะออกเมื่อแล้วจ้า โศกมันอยู่หรอกครับผมพี่น้องมื่อนี้ จะ ถือว่าเห็ดออกห่างๆครับเพราะคนหลายแห้งมือเศร้านี่ครับ ออกกันมาครบแล้วครับ พี่น้อง กระตาเบ้าดินครับ เต็มกระตาเลยครับโอ้เห็ดปวกตาบไง
ตา
กระตาเบ้าบอยครับน้องเบ้าแต้มครับ
ปูน
โอ้พี่น้อง สามตางามๆนะครับ น้ำเบาโจป้าดเห็นยังนะ เห็ดไข่บ่
ไข่พ่อ
ป้าด อืด ป้าดพี่น้องได้เมื่อกี้บ่ อุ้ยบุ้งไง
โอ้ยใบใหม่นะ
เฮ้ย ดอกงามๆครับพี่น้องบุ้งไงครับ สามตาเลี้ยงกันเลยครับ
รถไปไสเบิดล่ะ
นะครับ มาบอยกะ ชีขอสรุปผลงานไว้สับนี้เด้อครับผมพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมได้เป็นกำลังใจให้ บ้าบอยเดนดินที่อีสานครับแล้วก็พี่หัวดินที่อีสานครับ
ครับผม
กะน้องเมฆน้องไอเจ็ดนาทีอีสานพอรอครับอันนี้ เห็ดเพิงเห็ดเพิงไอไอ้ยังก็ได้ เห็ดเห็ดเพิงบ่แม่น
อุตส่าห์ เพื่อเขาดง
เห็ดเพิงเขาดงครับผมพี่ เชื่อนี้ครับเห็ดเพิงเขาดงครับ ดอกงามๆครับผมพี่น้องครับมื้อนี้ครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจให้บ้าบอยเดนดินที่อีสานและกับพี่หัวดินที่อีสานครับ
ครับผม
ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับสุขภาพแข็งแรงสุขุสุขคนครับสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ
ครับ สวัสดีครับ เอามาเอาเห็ด
บ๊ายบายพอกันไหมครับผมมื้อหน้าครับ
บ่าวกระตาเห็ดบ่ เอาบ่กระตาเห็ดบ่